สวัสดีค่ะ เรียนคณะกรรมการ การประเมิน หรือขอมีวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสาวณิชาภาสิงห์ทอง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนโอสถสภาอุปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต1รับผิดชอบการสอนรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 คลิปนี้เป็นคลิปแรงบันดาลใจ จัดทำขึ้นเพื่อขอมีวิทยาฐานะชำนาญการค่ะ โรงเรียนโอสถสภาอุปถัมภ์ตั้งอยู่ที่ 1/2 หมู่ 6 ตำบลเขาดิน อำเภอก้าวเลี้ยว จังหวัดนครสวรรค์ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ สภาพปัญหาจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ผ่านมาพบว่า นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในรายวิชาภาษาไทย มีปัญหาเรื่องการเขียนแต่งประโยค ในด้านการเรียบเรียงประโยคให้มีใจความสมบูรณ์ต่อเนื่อง ผู้สอนได้วิเคราะห์เพิ่มเติม จากการทดสอบ การแต่งประโยคจากภาพ การแข่งขันทักษะทางวิชาการ การเขียนเรื่องจากภาพในกิจกรรมวันภาษาไทย รวมไปถึงผลคัดกรองการอ่านการเขียน พบปัญหาคือ นักเรียนส่วนใหญ่มักจะใช้ประโยคสั้นๆ ในการเรียบเรียง ประโยคไม่ครบองค์ประกอบ ขาดจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ การเลือกใช้ภาษาที่ไม่เหมาะสม ดิฉันเห็นว่าการแต่งประโยคเป็นพื้นฐานสำคัญของทักษะการเขียน เมื่อนักเรียนเรียบเรียงประโยคได้ถูกต้องตามโครงสร้างแล้ว รู้จักเลือกใช้ภาษาที่เหมาะสม นั่นถือเป็นบันไดขั้นแรก ที่จะนำไปสู่ทักษะด้านต่างๆ ของการเขียน นอกจากนี้ยังเป็นการพัฒนาทักษะการสื่อสาร และสามารถนำไปต่อยอดในรายวิชาอื่นๆ ได้อีกด้วยค่ะ ในส่วนของวิธีการดำเนินการแก้ไขปัญหา ดิฉันได้มีการปรึกษาท่านผู้บริหาร มีการประชุม PLC กับคณะครูในโรงเรียน และในระดับเขตพื้นที่ เกี่ยวกับปัญหาผู้เรียนดังกล่าว ได้รวบรวมหลักการและวิธีการต่างๆ ตามข้อเสนอแนะ รวมไปถึงเข้ารับการอบรมพัฒนาความรู้เพิ่มเติม เพื่อนำมาพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอน โดยดิฉันได้เลือกรูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning รูปแบบกิจกรรมเป็นฐานค่ะ ซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมต่างๆ ไม่เน้นให้ผู้เรียนท่องจำ มีการทบทวนความรู้เดิม เพื่อเชื่อมโยงความรู้ใหม่ ทั้งนี้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง มีบทบาทในการค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเอง เน้นให้ผู้เรียนวิเคราะห์ เรียนรู้จากกิจกรรมต่างๆ ได้ลงมือทำ โดยเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการสร้างองค์ความรู้ การสร้างปฏิสัมพันธ์ และการร่วมมือกันในชั้นเรียน เพื่อให้ผู้เรียนรู้จักรับผิดชอบ และมีวินัยในการทำงานตามที่ตนได้รับมอบหมายภายในกลุ่ม ผู้เรียนมีบทบาทหน้าที่ในการแสวงหาความรู้ เกิดความรู้ความเข้าใจ จนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ สามารถวิเคราะห์ สังเคราะห์ ประเมินค่า หรือสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ และพัฒนาตนเอง เต็มตามความสามารถ ได้ฝึกทักษะการสื่อสาร ผ่านการนำเสนอ โดยดิฉันได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาและผู้เรียนค่ะ หลังจากจัดกิจกรรมดังกล่าว เกิดผลลัพธ์แก่ผู้เรียนดังนี้ค่ะ ผลลัพธ์เชิงปริมาณ ผู้เรียนได้รับการจัดการเรียนรู้เรื่องการแต่งประโยคสร้างสรรค์ เป็นการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้กิจกรรมเป็นฐานที่ดิฉันพัฒนาขึ้นค่ะ มีผลการพัฒนาอยู่ในระดับดีขึ้นไปทุกคน คิดเป็นร้อยละ 100 ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ ผู้เรียนมีความรู้และทักษะการแต่งประโยค สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการแต่งประโยค เพื่อเป็นการสื่อสารที่ดีในชีวิตประจำวัน และยังสามารถนำไปต่อยอดในเรื่องการเขียนเรื่องตามจินตนาการได้อีกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ